ยายหน่อยบรรยายหน่อย
งานประชุม conference ที่ประเทศลาวนะ ลาวเป็น journal ทางด้าน Applied Science
มันบอกว่า มันบอกว่าให้ล้างหัวได้แล้ว เคยล้างเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยเราต้องถามเขาว่า
ใครจะเชื่อว่านี่คือบันไดเลื่อนนะครับ
มันเร็วที่เร็วที่สุดแล้ว
นี่คือมันกำลังเลื่อนอยู่นะครับ เขาบอกนี่คือมันกำลังเลื่อนนะครับ
คือเรื่องที่เร็วที่สุดในโลกครับ ด้วยความเร็ว
นี่คือบันไดเลื่อนนะครับ
ด้วยความเร็ว
บันไดขึ้นนะครับ เราจะสังเห็นสังเกตเห็นความแตกต่าง นี่คือโรงแรมนวลจันทร์นะครับ เป็นโรงแรมระดับห้าละห้าดาว ใช้ประชุมโอเปกนะครับ เจ้าของเป็นชาวมาเลเซีย มาเลเซีย
Development of Import Export and Service D A I, Lao Soft Drink Company, Enterprise Petroleum Company, Department of Mining and Mineral Lao, Department of uh, Mining Lao, Enterprise Nirasai uh, Home Patana. Now, let me invite Associate Professor Doctor Somkiat Thasi give the summary report of the first International Conference on Applied Science, I C A S two thousand six. Please, Doctor Somkiat Thasi.
Doctor Supongkot Chayalert, Vice President of National University of Laos, Director of Government and Private Company and Department, Dean of Faculty of Science, King Mongkut of Institute of Technology, Keynote Speaker, invited lecturer, distinguished guests, ladies and gentlemen. On the occasion of ten-year anniversary of National University of Laos as well as Faculty of Science and under academic cooperation between Faculty of Science, National University of Laos and King Mongkut Institute of Technology, Ladkrabang, on behalf of the organizing committee, it is great honor for me to host and for us to host the first conference on International Conference on Applied Science here in Vientiane Capital. This conference was
Your Excellency, Deputy Minister of Ministry of Education, Madam Saengduean Lamchanthaboun, The President of National University of Laos, Professor Doctor
สูตรไม่เอาทำไม สูตรไม่เอามาโชว์ทำไม เข้าใจ
Thailand and Vietnam, Laos in domestic cost uh, rate cost about sixty-six, uh, ninety-six. And the next, I would like to show you uh, what uh, application of I C T in, in Laos. Uh, as you, I, as I mentioned before, that uh, the, the Lao people just uh, uh, familiar with uh, computers not not too long years ago, just uh, two thousand from now. Uh, and uh, the Lao government also aware of the using of uh, I C T for uh, development for the, for development of the economic and social of Laos. However, so far, uh, only three, uh, three main areas that uh, I C T has played important important role. That
โขงเนาะ นี้เราอยู่บนโรงแรมชั้นที่สิบสี่นะครับ ขึ้นมารับประทานอาหารกลางวันกัน
ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นชื่อหนองคาย แม่นบ่
อ่า อำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอศรีเชียงใหม่ของหนองคายประเทศไทยแล้วนะครับ
อ๋อ ไอ้กูโทรไม่ได้หรอกมันเกินระยะเวลาที่กำหนด ที่ตังเหลือโทรไม่ได้
ตังเหลือแต่เวลาหมดใช้ยังไง
เออ
ก็อีกมุมหนึ่งครับของโรงแรม ฝั่งนู้นก็เป็นหนองคายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ ฝั่งนี้ก็เวียงเถียนครับเวียงจันทร์ของลาว นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ อันสันทราย บริเวณอาคารที่เราอยู่ก็เป็นดอนครับ คือก็คือเกาะในแม่น้ำโขงนั่นเอง ตึกเป็นมือแรกนะครับ ที่ได้เจอพริกครับนี่คือพริกนะครับ กับน้ำปลาจากเมืองไทยดีใจมากเลย ได้กินน้ำพริกน้ำปลา กับนี่อะไรไม่รู้ไม่รู้จัก ไม่รู้จักมากินทำไม
นี่น้ำน้
นี่น้ำน้ำ
วันนี้รู้สึกอาหารดีมาก
ถูกปากไหม
เพิ่งเคยเจอ
ไข่ฟองละสิบบาทครับ นี่เรากำลังจะเดินทางกลับไปยังสะพานนะครับ สะพานมิตรภาพ ก็เดินทาง
สะพานมิตรภาพไทยลาว
กลับกรุงเทพครับ พรุ่งนี้เช้าก็เริ่มชีวิตปกติ
ชีวิตไม่ปกติ
คือมีคนคนหนึ่งครับ คิดถึงสุดที่รักมาก ต้องรีบกลับครับ รู้สึกว่าก่อนมาการบ้านจะยังทำไม่เสร็จ ทำค้างไว้หลายบท ต้องรีบกลับ แล้วก็ทำผิดด้วย รู้สึกว่าต้องกลับไปแก้ แก้ทำแก้ แก้ทำอยู่นั่นแหละฮะ
ไม่แก้เราทำไม่ได้
ไม่แก้ ไม่แก้ทำไม่ได้ มันต้องแก้ถึงจะทำได้
นี่ไงร้านอาหาร
อืม นี่ชุดนักเรียนนะครับ
Travel
ภูดอยภูดอยทราเวล
บริษัท ทำไมซี
จำกัด
โอ แล้วก็จุดนั้นอย่างเดียววะไม่มี มันเป็นหลักฐานนะเว้ยฮะ เมียกู
เราจะได้ไปบอกให้เพื่อนๆเราได้ว่าสมน่าจะมาอีกนะ ปูนคือเพื่อนบ้านเรา นี่ก็บรรยากาศแม่น้ำโขงตอนเย็นนะครับ เรามาจอด กินข้าวดื่มน้ำเอ้ยไม่ใช่ กินข้าวกินน้ำ น้ำแข็งเลยครับ นี่น่าจะเป็นเรือดูดทราย เพราะตรงนั้นน่าเป็นเป็นลาน ต้องนะครับ